ทรงกะลาโหมเลยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสิบถุง คือเกาเหลาอ่ะเนื้อสดเนื้อเปื่อยลูกชิ้นแล้วก็เย็นตาโฟสิบถุงอย่างละสิบถุงถุงละเจ็ดสิบ ยี่สิบถุงพันสี่ โอนไปสองพันแล้วก็สั่งมันซื้อวุ้นเส้นเส้นเล็กถั่วงอกใบกุ้ยช่ายไข่ ไก่ หมูหมูสามชั้นสามกิโลจะมาทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลาไก่จะมาทำสุกี้กะน่องไก่สองกิโลไข่หนึ่งแผง แล้วมันบอกมันส่งไลน์มาบอกแม่โอนตังมาอีกพันสามได้ไหมสองพันไม่พอ ฉันก็เลยโอนไปเลย มันยังไม่ได้ทำรายละเอียดให้แม่เลยนะว่าซื้ออะไรอะไรไปเท่าไหร่นะอมไปเท่าไหร่กูไม่รู้นะเพราะมันยังไม่ได้ทำมาเลย แล้วเมื่อวานนี้ทำงานเสร็จมันไปกูกูขึ้นนอนแล้วล่ะ มันก็ส่งไลน์มาแม่เผื่อค่าน้ำมันรถด้วยนะ เติมมาสองรอบแล้ว ค่าแรงมันวันหนึ่งสองพันไงกูก็เลยโอนให้มันสี่พันบอกว่าเนี้ยอ่ะกูก็ส่งไลน์ไปบอกโอนให้แล้วนะสลิปสี่พันบาทค่าแรงวันนี้วันอาทิตย์วันเดียวสองพันแล้วก็เติมน้ำมันรถสองพันอย่าอมนะเอาใบเสร็จมาแสดงให้กูดูด้วยว่าเติมจริงเพราะบางทีมันอมไงมันมันอาจจะให้มันไปสองพันมันเติมห้าร้อยไงแล้วมันก็อมไปพันห้าไง ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่และเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว บอกพระสุบอกอร่อยมากครับขอบคุณค่ะ แอล แอล บอกไฟเบอร์รสชาติเป็นยังไงคุณแม่เปรี้ยวๆหวานๆค่ะหอมๆค่ะ อืม คุณ จี ดับเบิลยู บอกห้าหนึ่งหกบอกซื้อชามะนาวมาสองห่ออร่อยมากได้เยอะราคาถูกกว่าที่อื่นเยอะมากขอบพระคุณค่ะคุณ จี ดับเบิลยู จี ดับเบิลยู หนึ่งห้าหนึ่งหกหรือว่า I นะแม่ก็มองไม่ค่อยเห็นนะ ปีนี้ย่างเขาหกสิบเจ็ดแล้ว ย่างเขาหกสิบเจ็ดแล้วค่ะ โจโจ้บอกแม่ครับซอสผัดกะเพรามีแต่เนื้อสัตว์อย่างเดียวใส่ซอสไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยใช่ไหมใช่ค่ะ ก็สมมุติว่าคุณจะกินเมนูอะไรอ่ะ สมมุติว่าถ้าคุณจะกินผัดกะเพราใช่ไหมคุณก็ต้องใส่ใบกะเพราใส่พริกค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเอาไปผัด ผัดกระเทียมพริกไทยอย่างเงี้ย คุณก็ต้องใส่กระเทียมจริงไหมคะ คุณก็ต้องใส่กระเทียมอ่ะก็คือแบบว่าคุณก็ต้องใส่น้ำมันน่ะน้ำมันก่อนน้ำมันพืชอะไรก็ได้อ่ะแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวอ่ะเจียวจนมันเหลือง แล้วก็แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาเนื้อสัตว์ใส่ แล้วก็ใส่ซอสนี้อย่างเดียวแล้วไม่ต้องเติมอะไรเลยจบเลยอร่อยเลย เหมือนกุ้งผัดพริกเกลือกั้งผัดพริกเกลือคุณก็ต้องเอากระเทียมเอาน้ำมันใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันอะไรก็ได้อ่ะแล้วก็กระเทียม แล้วก็มีพริกบด ค่ะพอคุณเอากระเทียมใส่เจียวจนมันมันเหลืองอ่ะคุณก็เอากุ้งใส่ลงไปพอกุ้งสุกคุณก็ใส่พริกใส่ซอสนี่หนึ่งช้อนโต๊ะ แค่นั้นน่ะจบกินได้เลยไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้วค่ะ กั้งก็เหมือนกันทำวิธีเดียวกันเลยค่ะแต่กั้งเนี่ย ถ้าคุณจะทอดใช่ไหมคุณก็ต้องแบบว่าเอาอ่ะเอาเอาน้ำมันใส่ เอากระเทียมใส่แล้วก็กั้งทอดจนกรอบแล้วก็ค่อยใส่ซอสนี่หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่พริกเอาขึ้นเลย นะแค่นั้นเองค่ะ ง่ายมากอย่างผัดผักบุ้งไฟแดงเนี่ยคุณก็ผักบุ้งมา ก็ต้องมีกระเทียมนะ ถ้าคุณชอบกินเผ็ดคุณก็ต้องมีพริกอ่ะ คุณก็ใส่น้ำมันใส่กระเทียมลงไปเอาผักบุ้งใส่ใส่ซอสนี่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะใส่พริกผัดเอาขึ้นเลยจบผักกระเฉดไฟแดงก็เหมือนกันทำแบบเดียวกันเลยผัดผักรวมก็เหมือนกัน คุณก็ชอบกินผักอะไร นะผัดคะน้าหมูกรอบก็เหมือนกันค่ะเพราะหมูกรอบคุณต้องทอดมาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมให้มันกรอบ เนี่ยคุณก็เอาน้ำมันใส่เอากระเทียมใส่ เอาผักบุ้งใส่ใส่ซอสนี่หนึ่งช้อนโต๊ะ คลุกผัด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 ใส่หมูกรอบผัดเอาขึ้นเลยหมูกรอบจะได้กรอบ หรือว่าผัดผักบุ้งผัดหนวดมังกรก็คือผักบุ้งฝอยอะแล้วก็มีเครื่องขูดผักบุ้งให้มันเป็นฝอย แล้วก็ใส่น้ำมันใส่กระเทียมถ้าชอบกินเผ็ดก็ใส่พริกขี้หนูลงไป แล้วก็ใส่ผักบุ้งฝอยใส่ซอสนิดหนึ่งช้อนโต๊ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบเลยอร่อยเลย ง่ายมาก ง่ายมากค่ะสมมติว่าคุณชอบกิน ชอบกินอะไร ตับ อ่า คุณก็เอาน้ำมันใส่ ใส่กระเทียมใส่ใส่กระเทียมพอผัดใส่ซอสใส่ตับลงไปใส่ซอสอีกหนึ่งช้อนโต๊ะจบเลยกินได้เลย นี่แค่นี้เองค่ะ <laughs> กัน พอกันพร้อมบอกว่าถ้าเขามาเชิญสสเพื่อไทยไปสิ ปาร์ตี้ลิสต์อันดับสิบไง เราไปลงพื้นที่ช่วยเขาหาเสียงทุกจังหวัดเลยไปกับอุ้งอิง ต้องไปกับอุ้งอิงอุ้งอิงต้องลงไปช่วย เนี่ยสสที่ผ่านมาสองครั้งอุ้งอิงไม่ลงไปช่วยหาเสียงไง การสสการกับเออุด อุดรใช่ไหมวะ ศรีสะเกษศรีสะเกษ อุ้งอิงต้องลงถ้าอุ้งอิงไม่ลงน่ะ ถ้าอุ้งอิงไปชนะเลยตอนนี้แบบทักษิณอยู่ในคุกใช่ไหม แล้วต้องติดคุกไม่รู้กี่วันถึงจะได้ออกแต่เห็นก็บอกว่ารอรอยื่นไปไม่รู้เขาจะว่ายังไง คุณบอย บอยอะไรอ่ะ ป๊อปศูนย์ศูนย์หนึ่งบอยลึกป๊อปศูนย์ศูนย์หนึ่งถ้าแม่อ่านผิดขออภัยนะคะ อืมหนอกชามะนาวอร่อยครับขอบคุณค่ะ คุณอะไรอ่ะ N O I N นอยหน้านาจาบอก ผัดผักบุ้งไฟลุกสูงสูงชอบค่ะอ๋อผัดผักบุ้งไฟลุกเขาต้องสาดน้ำลงไปมันก็เลยลุกคุณต้องเปิดแก๊สแบบแรงๆเลยไงแล้วจงใจแบบว่า จงใจแบบว่าคือคุณต้องเตรียมอ่ะใส่น้ำมันใช่ไหมใส่กระเทียมแล้วก็ในผักบุ้งนั่นนะคุณต้องแบบราดซอสที่เตรียมไว้ก่อนเลยลงในผักบุ้งกับกับพริกกับกระเทียมอ่ะแล้วน้ำมันแบบร้อนๆใช่ไหมแล้วก็จงใจสาดลงไปเพราะว่ามันมีน้ำไงน้ำไปโดนกับน้ำมันไฟมันก็เลยลุก แต่ถามว่าผัดผักบุ้งไฟลุกอร่อยไหมไม่อร่อยไปแดกมาแล้ว ที่พัทยา เป็นร้านข้าวต้มกลางคืนเนี่ย ชื่อผัดผักบุ้งไฟลุกอ่ะไม่เห็นจะอร่อยเลย แดกไม่ได้อันนี้พูดตรงๆแบบแค่สนุกอ่ะแต่มันไม่อร่อย อืม ไฟเบอร์กล่องหนึ่งมีสิบซองค่ะ แอล แอล สู้แสงแบบผักบุ้งหม้อเดือด ชาไทยหมดแล้วนะคะคุณอะไรนั่นน่ะอย่าถามอีกนะคะถ้าถามแล้วจะบล็อกเพราะแม่ขี้เกียจตอบ เพราะว่าแม่ตอบมาเป็นร้อยล้านครั้งแล้วตอบมาสองเดือนแล้วอ่ะมันหมดมาสองเดือนแล้วอ่ะไม่อยากจะพูดแล้วอ่ะพูดแล้วมันเบื่อมันเครียด อืมนี่เอาอีกคนละ คอเกตบอกแม่มันหมดแล้วค่ะคุณคอเกต อืม สิชาห้าสิบแปดแปดบอกคุณแม่เป็นคนเก่ง รู้เรื่องจริงทุกเรื่องถึงเป็นคนพูดแรงแต่ตรงทุกเรื่องค่ะเชียร์ขอบคุณมากค่ะคุณสิชาขอบคุณมากๆนะคะ สุรศักดิ์บอกผักไม่สลด ใช่ไม่อร่อยเลยลองกินแล้วไม่ไม่อยากจะกินอีกเลย เพราะว่าเราเราผัดผักบุ้งเองวันนั้นน่ะแม่ทำนะเข้าไปดูในคลิปแม่เลย แม่ทำไว้เลย ใช้ซอสนี้ผัดเลยผัดผักบุ้งฝอยอ่ะหนวดมังกรอ่ะ ฉันไม่ให้ลุงใส่น้ำเลย ฉันใส่พริกตั้งเยอะใส่กระเทียมเปิดแก๊สแรงๆเลยน้ำมันร้อนๆเอากระเทียมใส่พอกระเทียมมันเริ่มหอมนะเริ่มหอมแล้วก็เอาผักบุ้งใส่แล้วก็พริกใส่ผัดเอาขึ้นทันทีเลย อร่อยมากไม่ต้องใส่น้ำลุงเขาบอกจะบอกไม่ต้องลุงไม่ต้องใส่น้ำแม่ชอบกินแบบนี้ผักบุ้งฝอยอะโคตรอร่อย ซอสอันเนี้ยอร่อยมากเลยผัดผักกะเพราก็อร่อยมากเลยใส่อันนี้อย่างเดียวจบไม่ต้องใส่อะไรอีกเลย อืมเอาเอาบอกทานได้วันละหนึ่งซองแล้วแต่ค่ะ วันแม่ท้องผูกมาก เมื่อคืนน่ะ ปวดท้องอ่ะจะถ่ายมานั่งชักโครกถ่ายไม่ออก สองชั่วโมงก็ลงมาก็ไม่ออกไม่ออกทรมานมาก แล้วก็วันนี้พอดีอ่ะนัดกับตำรวจสน.พญาไทจะไปเอาหมายจับเพราะว่าฉันแจ้งความจับผู้หญิงคนหนึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่แล้ว ต่างกรรมต่างวาระกับพนักงานสอบสวนสามคน แล้วก็เขานัดฉันว่าวันนี้ให้ไปเอาเขาจะไปศาลขอขอศาลออกหมายจับไง แม่ก็เลยไม่กล้ากินเพราะเราต้องเดินทางออกข้างนอกเดี๋ยวมันไม่สะดวกไง แต่ตอนเนี้ยไม่ได้ไปไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ ปิดร้านก็ขึ้นไปนอนแล้วเนี่ยกินชามะนาวอยู่ ชงแล้วใส่น้ำแข็งกิน เย็นชื่นใจ สดชื่นมากมันช่วยพี่บินเดียมสวัสดีค่ะ ไปวันบอกผมว่าคนอุบลเสื้อแดงสวัสดีค่ะ กิต เค ไอ อาร์ ที กิตริว บอกปีนี้แม่กินเจไหมคะไม่ได้กินค่ะคนกินเจเนี่ยจะกินเนื้อไม่ได้เพราะแม่กินเนื้อไงคะแม่กินเนื้อค่ะเมื่อตอนอายุสิบเก้าเนี่ยแม่เนี่ยมีสามีขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเนื้อน้ำใสลูกชิ้นเนื้อน้ำใสข้างถนนที่จันทบุรี แล้วเราขายเองเราต้องกินต้องชิมไง แต่ตอนเด็กๆกินเจมาสิบเก้าปีเพราะพ่อแม่กินเจ เขาก็ให้ลูกๆกินเหมือนกันหมดทั้งครอบครัว นี่ไม่ได้กินมาเนี่ยเดี๋ยวนี้อายุหกสิบเจ็ดแล้วนะคะ หกสิบเจ็ดแล้วสี่สิบแปดปีแล้วค่ะไม่ได้กินมาสี่สิบแปดปีแล้วค่ะ ปิงปิงบอกแม่ดูสดใสมากค่ะสีนี้ใส่แล้วดูสดใสขอบคุณมากค่ะ โอ้ดึกกันบอกสงสารตาตายายายที่ไปรอที่หน้ากรุงไทยรอจน เย็นสุดท้ายสิทธิ์หมด นี่ไงก็ไออนุทินมันเฮี้ย มันเฮี้ยไงก็คนที่มันเคยได้แล้วทำไมมันจะต้องให้เขาไปยืนยันตัวตน มันก็โอนให้เขาก็จบแล้ว มันให้มันไม่ได้เหมือนไอ้ประยุทธ์ไงตอนไอ้ประยุทธ์อยู่มันให้ทุกคน แต่อันนี้มันให้แค่ยี่สิบล้านสิทธิ์ แล้วคนที่แบบว่าเคยได้สวัสดิการคนจนไม่ได้นะเพราะถือว่าได้ไปแล้วเขาไม่ให้ ก็สงสารนะเพราะว่า คุณตาคุณยายน่ะเขาไม่มีมือถือที่จะกดแล้วเขาก็แบบทำไม่เป็นคนอายุขนาดนั้นนะคนต่างจังหวัดอ่ะ มันสู้เด็กสมัยใหม่ไม่ได้เด็กสมัยใหม่มันเก่ง มันใช้เทคโนโลยี เก่งไงพวกไอทีอะไรพวกเนี้ยคนแก่พวกนั้นเขาทำไม่เป็นหรอกน่าสงสารมาก ชิกกีของดีบอกต่อเป็นกำลังใจให้แม่นะคะ กับสิ่งที่แม่พูดทุกอย่างเป็นเรื่องจริงขอบคุณมากค่ะ โกต้าบอกพี่ลีน่าปรึกษาค่ะถ้าถูกรังแกเอาเปรียบในที่ทำงานต้องอยู่ทำงานใช้ทุนควรรับมือยังไงคะ ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดให้เขาเห็นผลงาน แล้วก็อย่าไปแบบโลกสวยหรือว่าไปให้ค่ากับเพื่อนร่วมงานที่เขานินทาเราเขาแบบจ้องจะหาเรื่องเราอะ เราไม่ให้ค่าเขาอะ เขาก็จะละอายไปเองเพราะเราจำเป็นต้องทำงานใช้ทุนไง ถ้ามัวแต่ไปคิดว่าไอ้คนนั้นก็ไม่ดีไอ้คนนี้ก็ไม่ดีอย่างงุ้นอย่างเงี้ย มันก็จะเครียดไง เพราะยังไงเราก็ต้องทำงานใช้ทุนนอกจากว่าเออเธอหากู้เงินมาได้จากใครแล้วก็มาใช้เขา แค่นั้นน่ะเธอจะได้ไม่ต้องมานั่งเครียด แต่ฉันบอกเลยนะ ไปทำงานที่ไหนอ่ะ อี คิว อ่ะ เราต้องมีไงการปรับอารมณ์อ่ะ คือทำงานร่วมกับทุกคนได้อ่ะหมายความว่าอยู่กับใครก็ได้อย่างเงี้ย อืมอย่าเป็นเรื่องมาก แซด เอ ดับเบิลยู บอก แม่เป็นลูกครึ่งไหมครับ กูเกิดประเทศไทยอ่ะมึงว่ากูเป็นลูกครึ่งแบบมึงดูหน้ากูเนี่ย เกิดในประเทศไทยเกิดที่สี่แยกวรจักรพ่อแม่ขายน้ำตาลสดมีลูกสิบสองคน สี่แยกวรจักรก็คือใกล้ๆคลองถมหรือโรงพยาบาลกลาง เรียนอยู่วัดพระพิเรนก็คือตรงสี่แยกวรจักรและวัดพระพิเรน ชัดเจนหรือยัง น้องบอกแม่ลีน่าพูดเรื่องพี่กันกับคุณไอซ์ไปยังไงคะก็ไม่มีอะไรนี่ ก็โต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมาแค่นั้นเองก็ไปออกรายการสรยุทธ์ ก็แค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไร ค่ะเพราะว่าขาดทุนค่ะ ยิ่ง TikTok ตอนเนี้ยมันเอาเปรียบคนไทย หนึ่งตุลาเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยก็คือหมายถึงแม่ขายร้อยหนึ่งมันจ่ายแม่แปดสิบมันเอาไปยี่สิบ แม่ก็เจ๊งขาดทุนแม่ทำขายไม่ไหวไม่มีเงินทุนหมดตัวแล้วค่ะ ขายหมดก็ต้องเลิกขายเพราะไม่มีเงินแล้วค่ะหมดตัวแล้ว เพราะว่าคนไทยเราไงมาใช้แพลตฟอร์ม TikTok เยอะมากแพลตฟอร์มอื่นก็ขายไม่ได้ มันก็เลยถือว่าคนไทยเราอะต้องพึ่งพามันไงมันก็เลยมาขึ้นราคาจะบีบก็ตายจะคายก็รอด รอฉันเป็นนายกก่อน ถ้าฉันเป็นนายก ฉันจะทำแอปพลิเคชันให้คนไทยเข้าไปขายของฟรีไม่ต้องโดนหักค่าธรรมเนียม ฉันจะต้องทำแบบบินไบเดน ประธานาธิบดีอเมริกาที่เขา จบวาระไปแล้วอ่ะเขาไม่ให้ TikTok อยู่ในประเทศเขานะเขาบอกว่าทำลายความมั่นคงเขา เขาไล่ออกเลย แล้วก็ที่อินโดนีเซียเขาก็ไม่ให้ เขาบอกว่าไปทำลาย เอส เอ็ม อี ของเขา เขาเก็บภาษี TikTok สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เขาบอกว่าไม่งั้นน่ะ ทำลายความมั่นคงในประเทศเขาก็คือไปทำลาย เอส เอ็ม อี ของเขาค้าขายไม่ได้แล้วประเทศเขาก็เศรษฐกิจชิบหาย ก็เหมือนตอนนี้ประเทศไทยของเราอะเศรษฐกิจชิบหาย เจ๊งกันร้านค้าเจ๊งกันหมดเห็นสภาพคนจนที่ไปเอาเงินคนละครึ่งเห็นไหมเห็นแล้วสงสารมากที่หน้าธนาคารกรุงไทยธนาคารห้างเปิดแล้ววิ่งเข้าไปที่ธนาคารกันน่ะแล้วก็ทะเลาะกันน่ะแม่เห็นแล้วแบบ อยากจะร้องไห้อ่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเรามีแอปนี้แล้วให้ประชาชนขายของได้อ่ะ เราก็คงไม่เจอภาพเหตุการณ์แบบนี้ ทุกวันนี้เราไม่มีเงินเลย TikTok เนี่ยได้จากเราเนี่ยปีละสองแสนล้านส่งไปประเทศจีนหมดเพราะมันเป็นคนจีน ห้าห้าแอปอะเถาเป่าเตมูราซาด้า Shopee พวกนี้ มันมาแย่งคนไทยทำมาหากินสิบปีก่อนเราไม่มี TikTok นะ พวกเราไม่ได้เจอแบบนี้เลยปีนี้เราแย่เราขายของกันไม่ได้เราไม่มีเงินเลยอ่ะ แล้วเรามาขายในแพลตฟอร์มเขาเราก็โดนเขาบีบเนี่ยเขาไปปิดปิดกั้นการมองเห็นไม่ให้คนเห็นแม่ เราก็ขายไม่ได้ ทั้งๆที่มันได้คอมมิชชั่นจากเรา มันจะบังคับให้เราซื้อโฆษณามันไงจะแดกยังไม่มีเลยจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อโฆษณามันขายของขาดทุนอยู่เนี่ย อ่ามันก็จะเปิดการมองเห็นเฉพาะไอ้วินวินวินเลียม อีพิมพ์ริพาอย่างเงี้ยล่าสุดก็อีนั่น ทำให้ เอ่อเปิดการมองเห็นแค่ตรงนั้นเจ้าเดียวอย่างเงี้ย แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ TikTok ไปอยู่อยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็เพื่อที่จะทำการโฆษณาไงโดยที่มันไม่ต้องเสียค่าตัวพรีเซนเตอร์ไง ก็มาดูอ้ำพัชราภาจริงๆค่าตัวสิบล้านนะ TikTok ต้องจ่าย ก็ยังถูกเกมของมันน่ะบังคับให้ต้องมากราบตีนคนนั้นมาออก เจ้าพ่ออันดับหนึ่งก็เหมือนกัน เจ้าพ่ออันดับหนึ่งของประเทศเลยคนดังอันดับหนึ่งของประเทศก็มา ตอนนี้มันน่าสงสารก็คือว่า ละครเจ้าของถ่ายละครเจ๊งหมด นักร้องนักแสดงดาราไม่มีงานทำหมดต้องมาขายของนะ แล้วก็ สำนักข่าวทีวีเจ๊งหมดเพราะไม่มีโฆษณาเข้าเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าคนจีนมันเอาเงินที่ผิดกฎหมายอ่ะ เงินที่ค้ายาเสพติดแก๊งคอลเซ็นเตอร์เว็บพนันออนไลน์ซึ่งมีเยอะมากเนี่ย ก็ไปสั่งจีนผลิตสินค้าที่เป็นร้อยล้านชิ้นก๊อปของไทยทุกอย่างแล้วมาขายในแพลตฟอร์มนี้ขายตัดราคาพวกเรา เอส เอ็ม อี ประมาณล้านรายอย่างแม่เนี่ยแม่ก็เจ๊งเนี่ยก็ต้องทำไม่ไม่มีเงินทำแล้วอะ ก็ต้องหยุดอะมันไม่มีเงินจะทำไงเราสู้จีนไม่ไหวอะ มันก็เลยแบบพวกเราตายหมดมันก็เอาของคนจีนขายในแพลตฟอร์มมันคนเดียว อันนี้คือสิ่งที่อันตราย ทำลายความมั่นคงของประเทศไทย แต่ว่ามันก็จะมีแม่ค้าออนไลน์บางคนเหี้ยกูกำลังเอาคลิปมันแล้วกูจะไปแจ้งความจับไปใส่ร้ายฉันบอกว่าฉันไม่บอกว่าไลฟ์สดไม่ดีที่ประเทศจีนดีมาก กูไม่ได้บอกว่าไลฟ์สดไม่ดีแต่กูบอกว่ามึงให้ TikTok มาเนี่ยมากุมอำนาจกุมความมั่นคงในประเทศจะบีบก็ตายจะคายก็รอด และทุกคนเนี่ยต้องอยู่ภายใต้เกมที่มันทำขึ้นมา และทุกวันนี้เนี่ยกูไลฟ์สดไม่มีคนดูกูกูขายของไม่ได้ทั้งๆที่มันเอาคอมมิชชั่นจากกู